สวัสดีค่ะต้าจากบริษัท NNT Organize นะคะ วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ เราจะมาทำการฉีดพียูโฟมใส่ทุ่นวางแผงโซลาร์เซลล์ด้านหลังของเรานี้นะคะ ลูกค้านะคะประสบปัญหาทุ่นมีการรั่วซึมนะคะ จึงให้เราเข้ามาทำการแก้ไขโดยการฉีดพียูโฟมในวันนี้นั่นเองค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนการทำงานของเราจะเป็นยังไง ไปชมพร้อมกันเลยค่ะ ค่ะขั้นตอนแรกนะคะ ทีมงานของเราก็จะเจาะรูก่อนนะคะ เพื่อให้เนื้อโฟมเนี่ยขยายตัวได้เต็มทุ่นนะคะ และตอนนี้เราก็ได้เริ่มทำการฉีด PU โฟมแล้วค่ะ เราจะทำการตั้งตัวทุ่นนะคะ ให้อยู่ประมาณ 20 องศาค่ะ แล้วไล่ฉีดตั้งแต่ด้านล่างมาจนถึงด้านบนจนเต็มค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายของเรานะคะ เราจะทำการตัดแต่งเศษโฟมส่วนที่เกินออกนะคะ และทำการทากาวอีพ็อกซี่เข้าไปนะคะ เพื่อป้องกันน้ำเข้าให้กับลูกค้าอีกหนึ่งชั้นนั่นเองค่ะ และนี่ก็จะเป็นขั้นตอนการทำงานของเราในวันนี้ค่ะ ค่ะ และตอนนี้ทีมงานของเราก็ได้ทำการฉีดพียูโฟมใส่ทุ่นวางแผงโซลาร์เซลล์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจฉีดพียูโฟมใส่ทุ่นลอยน้ำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทุ่นเหล็กทุ่นพลาสติกหรือว่าถังพลาสติกนะคะ ก็สามารถติดต่อเราได้ตามช่องทางที่ขึ้นด้านล่างนี้เลยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อรับชมผลงานของบริษัทเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้าและบริษัท NNT Organize ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ